มีบ่ ปลาซิวน้อยบ่ ได้อีหยัง ปลาซิวน้อย วันนี้เอาถุงใส่เอาเลยจ้า นั่นนี่เต็มอยู่กุ้ง ไปใส่เบ็ด เอาใส่เลยหน่อย
เดี๋ยว
โอ้ แดดคักแดดแน่พุ่น ตกลงไปพุ่นกุ้ง ได้ปะ โอ้ ได้ปลาค่อน้อย โอ้ย พุ่น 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 น้อยน้อย
ปลาขอนก็เป็นจังซี่เหรอแม่
โอ้ย นี่ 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 เบือน เบือน เบือนไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ นี่ ตัวนึงไอ้น้อย นี่ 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 โอ้ย โดด
ปลาขอนโดด
ใส่ละ อยู่ใส่ละ นี่ นั่น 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 นั่น
มา ปลาขอนน้อย
โดดหนีหมดพุ่น อุ้ย พี่ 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 พุ่น นี่ นี่ หลุมนี่ หลุมนี่ หลุมนี่
โอ้ ปลาโดด ปลาโดด ปลาโดด
โอ้ย โอ้ย กระโดด อุ้ย ไปหมดแล้ว นี่ นี่ หลุมนี่ หลุมนี่
เอ๊ะ
นี่ หลุมนี่ พี่ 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 พี่
เดี๋ยวนะ
พุ่น นี่ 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 อยู่หลุมนี่ อยู่หลุมนี่ อยู่หั่นละ พุ่น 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 นั่นน่ะ กระโดดใส่วิ่งจ้ะล่ะนั่น นั่น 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 ตัวนึง นั่น นั่น พุ่น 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 พุ่น
สองตัว ปลาโดด ปลาโดด ไปอะ
ไป ไปแล้ว
ปลาโดด ปลาโดด
พุ่น พุ่น ไปแล้วพุ่น ข้ามไปฝั่งทางพุ่นเบิดแล้ว เฮ้ย ป๊าด โดดออกคัก โดดออกแน่ นี่ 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 นั่น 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 ไปแล้ว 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 พุ่น พุ่น เออ อุ้ย ค่อยๆ เอาลงแฮงบ่ได้ ตัวนี้กระโดดหนีหมด
แน่มือเลย
นี่ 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 พี่ นี่ ทาง ใช่ล่ะ นั่นดิ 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 พุ่นไปพุ่นแล้ว นี่ นี่ สอนเลย นั่น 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 นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
เดี๋ยว
นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เออ มันลงฮอยสามตัวพุ่นเด้ว่าหั่น เสียงรถผู้ใดล่ะเจ้า พุ่นไปแล้วกระโดดไปพุ่นแล้ว ใช่ไหมได้ปะ
ข้อน้อย
สองตัวเลย โอ้ยปลากระโดดหนีหมด สองเก้านี่ นั่นนั่นไปแล้วนั่นน่ะพุ่น
ถาม
พุ่นพุ่นพุ่นขึ้นไปแล้ว พุ่น
โอ้
พี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ไปแล้ว พุ่น ท่านบ่คุบไปวิ่งคุบเลย
เดี๋ยว
พุ่นตัวหนึ่งบ่ท่านตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอ๊ะ ไปพุ่น
พุ่นตัวหนึ่งไปแล้วพุ่น พุ่นตัวนั้นไปพุ่น
บางทีเอาเนี่ยมาใส่เอา
ฮะ
ใส่ตรงนั้นเอา
นี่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 
ไหน
นี่นี่ในหลังนี่ในหลังนี่ นี่หลังนี่ เออ นี่ ได้ปะ ไปยัง
ตะเพียนหน่อย
พุ่นตัวนี้มันสิกระโดดไปพุ่นอีกแล้ว
แต่ก็แย่งหน่อย
ไปจับดีๆเด้อ อู้พุ่นไปแล้วไปแล้วอู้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 พุ่นพุ่นกระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงห้อยลงห้อย นี่นี่ห้อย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 นี่
ไม่
อุ้ยพุ่น นี่นี่ห้อยนี่พุ่นไปแล้วไปแล้ว เหยียบเขาห้อยแล้ว นั่น นี่ลงนี่แล้วลงนี่ นั่นไปแล้ว เอาตัวพุ่นก่อนเอาตัวพุ่นก่อนนะเอาตัวพุ่นก่อนนั่นน่ะ พุ่น นี่เอาตัวนี้
อ่ะ
นั่นนั่นเห็นหัวอยู่นั่น
เดี๋ยว
นี่ไอ้น้อยน้อยพุ่นพุ่นไปแล้วไอ้น้อย พุ่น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  พุ่นพุ่นกระโดดแล้วกระโดดแล้ว พี่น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 ี่ นี่อยู่หมองเดียวเลยนี่นั่นนั่นลัดนั่นลัด ลัดอยู่หมองหันเอาปักทางนั้น เออ พุ่นพุ่นจะข้างหลังเจ้าพุ่น
ลงหลุมแล้ว
นี่นี่นี่ลงหลุมนี่ละ ลงหลุมนี่ละ อุ้ยนั่น โอ๊ย อืม อืม ลงนี่แล้ว นั่นพุ่นไปแล้วพุ่น พุ่น กระเดือพุ่นไปแล้ว พุ่นไปแล้วพุ่น นี่ในร่องนี้ร่องนี้เลย พุ่นตัวบักใหญ่นึงอยู่พุ่น ได้ปะ กล้องกูสั่น นี่สั่นนี่
เดี๋ยว
มานบ่ ใช่ ใช่เบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่เลย นั่นๆไปอีกแล้ว นี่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  พุ่น พุ่น พุ่นกระโดดไปแล้ว พุ่น นี่นี่นี่หลุมนี่หลุมนี่ นี่หลุมนี่นี่หลุมนี่ นี่หลุมนี่ ปลากระโดดลงหลุม น่ะอยู่ในจุ่มนั่นอีก ปลาขอน้อยจ้าโอ้ยกล่องกะสีสั้นๆแน่จักหน่อยเปล่าน้ำปลา ปลากระโดดหนีออกหมด แดดก็ฮ้อนนอนๆโอ้ โอ้ค่อยๆจับเด้อ
ปลากระแยงนี่
ปลากระแยง
ปลาแยงบ่เอาดอกเออ
เออจับมา ตัวน้อยๆก็เอาหน่อยไปหมกหน่อย ลงหลองแล้วลงหลองแล้วน้อย เห็นไหม เห็นไหม
หืม
เอาก็ลีดีแท้
จากหลังใด
ลองนั่นละน่ะดีน่ะดีน่ะดี นั่นเด้นั่นเด้เห็นแต่หัวสุด เออหนัดไปแล้ว
มันแดงๆว่ะ
ฮะไปโลดไปโลด เฮีย ปลาบู โอ้คุณ ลงหลองแล้ว ปุ่น หลายคักปุ่น ใช่ได้บ่ ปาด ฮะ โอ้ยกระโดดปุ่น ระวังปลาน้อยกระโดดเด้อ ปลากระแยงหลายอยู่เด้นั่น ค่อยๆ จับ โอ้ย เมื่อยหาบๆ ปลากระแยงน้อยหลาย อุ้ย มีหอดหอยจูบจ้ะนั่น น้ำอยู่นามันบก บกอยู่อันเคิ่งหนึ่งก็พากันไปส่อน มีแต่ปลาอันกระแยง ปลากระเดิดน้อย ปลาช่อนหลายโพดจ้า กระโดดหนีหมดอโลด เอานำบ่ทัน พุ้นน่ะ กุ้งน้อยๆ เก็บไว้มันหมดๆ แน่ เสียดาย นั่นดิ เต็มอยู่ ปลาซิว นั่นดิ จะเคลียร์ปลากระแยงน้อยหลาย
โอ้ย พอละ
เบิ่งผลงานส่อนมื้อนี้จ้า โอ้ย เมื่อยคัก เปลี่ยนสลับกันส่อนกับไอ้น้อยจ้า ปลาค่อน้อย กระโดดหนีออกหมดนี่ มีแต่ใส่ส่ำนี่ล่ะจ้า กระโดดออกหมด ก็ได้พอได้ไปหมกอยู่จ้า มีปลาขาวปลาอันนี้อยู่จ้า ส่อน โอ้ย เมื่อยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็ญไก่น้อยก็สิกลับบ้านกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ